สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีม AVENGERS Assemble
Avenger Assemble
Keyword หลักๆภายในโครงการก็เป็น 3 คำครับ 1 คือเก็บของเดิม 2 คือเติมประสิทธิภาพ และ 3 คือพัฒนาความยั่งยืนครับ
ก็สำหรับผมเองนะครับเป็นคนที่ เรียกว่าห่างไกลจากความเป็น sustain นะครับก็ได้มาทำงานครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าปรับตัวยากนิดนึงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้มาลองดูนะครับได้มาสัมผัสแล้วก็ได้ลองออกแบบในด้านนี้ทำให้รู้สึกว่าด้านของความ sustain go green อะไรเงี้ยมันมีความสนุกของมันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยต่อสังคมครับ
ก็งานนี้มันก็เหมือนเป็นความท้าทายในการเอาสิ่งที่เรียนอะเอามาสื่อสารเอาออกมาประยุกต์หรือเอามาช่วยในโครงการให้มันสื่อสารออกมาได้เห็นภาพมากขึ้น ให้เห็นว่าอาคารเรามีประสิทธิภาพยังไงให้มันดีขึ้นครับผม
ครับก็สำหรับผมความท้าทายสุดอาจจะเป็นเรื่องของการโจทย์การเก็บอาคารเก่าไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่เคยทำในโปรเจกต์ ก่อนหน้านี้มาเลยแล้วก็อาจเป็นประกวดแบบงานแรกที่เราลองทำงาน Adaptive Reuse เหมือนกับว่ามันต้องมี factor คำนวณอะไรเข้ามามากขึ้นนะครับเลยคิดว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายก็สนุกมากเหมือนกัน
สนุก
รู้สึกว่าถ้าเป็นการออกแบบตึกอย่างเงี้ยค่ะ คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนเนี่ยใช้ชีวิตในตึกแบบมากกว่าแทบจะเป็นแบบเกือบ 100% เลย เราต้องใช้งานอาคารไม่ว่าจะเป็นการมาทำงานหรือว่าการกลับไปอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ใช้งานอาคารทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการดีไซน์ที่คำนึงถึงผู้ใช้งานนะคะ เราดีไซน์ตึกที่ดี ตึกที่ดีก็จะให้สภาวะแวดล้อมที่ดีกลับมาที่ตัวเราเหมือนกันค่ะ
ตอนได้คำถามมาก็นึกถึงคำคมหนึ่งของวินสตันเชอร์ชิลที่เขาพูดว่า first we shape the building then building shape us ครับ ก็คิดว่าการออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมของเราเนาะอย่างเช่น ถ้าเราออกแบบอาคารให้คนไม่เจอหน้ากัน มันก็ทำให้เรามีพฤติกรรมไม่คุยกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราออกแบบอาคารให้มันส่งเสริมเรื่องของ community ให้คนมาเจอกันอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันจะ shape ความเป็นแบบว่าเป็นมนุษย์ friendly ให้กับพวกเราทุกคนก็ทำให้มันก็เขาเรียกเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเราไปในทางที่ดีขึ้นครับ
จริงก็รู้สึกว่างานเนี้ยมันเป็นงานประกวดแบบไม่กี่งานที่ทำให้เราฝึก skill ครบทุกด้านครับแล้วคือ ปกติเนี่ยโจทย์การประกวดแบบมันจะโจทย์ที่ค่อนข้าง general แต่โจทย์อันเนี้ยมันเหมือนมีความท้าทายและมีแบบ challenge น้อยมากที่เราจะได้ทำงานแบบที่มีเล่นกับ existing building หรือเล่นกับความยั่งยืนถึงในระดับเนี้ยผมก็เลยคิดว่าน้องๆที่อยากจะมาฝึกประสบการณ์ก่อนจะไปทำ thesis หรือว่าทำจบไปทำงานผมคิดว่างานเนี้ยช่วยได้มากๆเลยแล้วมันจะ up skill เลยทุกด้านเลยครับ
ใช่
ปีหน้าน้องๆครับ ตามมาประกวดครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
ตอนนี้รู้สึกโล่งมาก เพราะว่าก็ทำกันมาแบบ 2 เดือน 3 เดือนเนาะ ก็รู้สึกว่าความพยายามความทุ่มเทของพี่ๆทุกคนคือพอมาวันนี้ได้รับรางวัลก็รู้สึกว่าแบบประสบความสำเร็จแล้วค่ะ
ตื่นเต้นมากๆครับ บอกว่าลุ้นแบบอุ้ยจะเป็นเราหรือเปล่า
ตอนแรกก็แอคครับว่าไม่ตื่นเต้น แต่มันก็ตุบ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 ที่จับมือเพื่อนก็รู้สึกได้ว่าเพื่อน
แต่มัน
มือนี่แบบบีบกันแบบว่า
ก็ชีพจรรุนแรงเหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ยใช่
ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่แบบว่าตั้งใจจัดงานออกมาได้แบบยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็production อะไรอย่างนี้คือพร้อมเต็มที่ครบแล้วก็มืออาชีพมากๆ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานทุกทีมทุกๆคนจริงๆค่ะ แล้วก็พี่ๆมีความน่ารักเป็นกันเอง ชวนคุยคือทำให้บรรยากาศงานเนี่ยไม่เครียดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามาก็เหมือนแบบมาสนุกเนาะหลังจากที่เราทำงานกันมา
อืม
2 เดือนวันนี้ก็เหมือนได้มาแบบโอเควันสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศงานก็ดี แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านก็ให้ความรู้เราอย่างเต็มที่มากๆ แบบว่าไม่ใช่แค่การเหมือนคอมเมนต์หรือตรวจงานหรือว่าอะไรแต่ว่าเป็นการเพิ่มพูนความรู้ที่เราแบบว่าอาจจะขาดไปในจุดบางจุด่ที่เราแบบลืมดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช ใช่
รู้สึกว่าแบบได้รับอะไรเยอะมากจากงานนี้ค่ะ
Nova Expo.